สองสาม
เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตานนท์พาลีค่ะ นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะ
กับผมนายอุดมศักดิ์โพดมครับ นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งทับสี่ครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพเรื่องไก่ใต้น้ำค่ะ ลำดับแรกขอนำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเตานะครับ เอาไว้สำหรับต้มไก่ใต้น้ำครับสองคือ อันนี้นะครับครกนะครับ เอาไว้ตำเครื่องสมุนไพรครับ สามหม้อนะครับ เอาไว้ ต้ม ไก่ใต้น้ำครับ สี่ถ้วยนะครับ เอาไว้ใส่ ไก่ใต้น้ำนะครับ ห้าคือช้อนนะครับ เอาไว้ชิมไก่ใต้น้ำครับ หกคือกระมังนะครับ เอาไว้ใส่น้ำครับ เจ็ดคือทัพพีนะครับ เอาไว้คน นี่ครับไก่ใต้น้ำครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบอันแรกค่ะ จะเป็นพริกจินดาค่ะ มีสารแคปไซซินค่ะ ช่วยระบบทางเดินหายใจช่วยขับเหงื่อค่ะ สอง กระเทียมค่ะ มีสารไดซัลไฟด์ค่ะ ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดค่ะ สาม หอมแดงค่ะ มีสารกำมะถันสามารถป้องกันการจับตัวของลิ่มเลือดค่ะ สี่ ตะไคร้ค่ะ มีสารเมนทอลลดอาการแน่นจุกเสียดและช่วยขับลมค่ะ ห้า ข่าค่ะ มีสารยูจีนอลช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ค่ะ หก เนื้อไก่ค่ะ มีวิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองค่ะ มีโปรตีนมาก ย่อยง่ายค่ะ และที่สำคัญมีราคาถูกค่ะ เจ็ด น้ำปลาค่ะ มีโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ แปด มีเกลือค่ะ เกลือมีโซเดียมซัลเฟต แมกนีเซียมซัลเฟตค่ะ เป็นยาขับถ่ายรักษาโลหิตจางค่ะ เก้าค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ ช่วยแก้ไอและก็แก้อาเจียนเป็นเลือดค่ะ สิบ ใบกะเพราค่ะ มีวิตามิน เอ และฟอสฟอรัสสูงค่ะ แก้ปวดท้องท้องอืดจุกเสียดได้ค่ะ สิบเอ็ดค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เอช ทู โอ ช่วยลดน้ำหนักและกระตุ้นสมองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการนำส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมอันแรกก็คือพริกจินดาค่ะ ประมาณ สิบเอ็ด เม็ดค่ะ กระเทียมค่ะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หอมแดงค่ะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ตะไคร้ สองร้อยกรัม ข่า หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ไก่ สามกิโลกรัมค่ะ น้ำปลาสามทัพพีค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใบกะเพรา หนึ่งร้อยกรัมค่ะ จะเป็นการนำวัตถุดิบ ทั้งหมดข้างหน้านี้นะคะ มาใส่ในครกค่ะ แล้วก็เตรียมจะตำค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมค่ะ เราจะตำรวมกันทีเดียวเลยค่ะ
อะไรนะไม่ใช่ อธิบายด้วยแล้วก็เทไปด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการนำส่วนผสมต่างๆมารวมกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือน้ำไก่เทลงใส่หม้อก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ค่ะมาใส่ในหม้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการนำเครื่องปรุงทั้งสองเครื่องปรุงมาใส่ค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ นะคะ นำไปตั้งบนไฟร้อนๆตรงนู้นนะคะ เอากระมังวางทับข้างบนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ จับก็ดัง
อ่ะเงียบ หนึ่งสองสาม
ลำดับต่อไปนะคะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เราก็จะยกกระมังขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาคนก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ พักไว้อีกห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอากระมังวางค่ะ พอครบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะยกกะละมังออกค่ะ แล้วก็คนอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็ลองชิมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายนี้กลุ่มของดิฉันขอฝากไก่ใต้น้ำไว้ให้เพื่อนๆทางบ้านไปทำทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ